สวัสดีครับผมบอยรีวิวของนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวนี้เลยครับโปรเจคเตอร์นะครับของ BlitzWolf นะครับตัวนี้เป็นรุ่น บี ดับเบิลยู วี พี แปด นะครับตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์ที่ผมสั่งมาจากเว็บ Banggood นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าที่เราสั่งมาเนี่ยมันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับและเขามีอะไรให้มาบ้างนะครับตัวนี้เป็น โปรเจคเตอร์ที่แบบราคาไม่แพงนะครับเหมาะสำหรับคนที่แบบเพิ่งเริ่มเล่นโปรเจคเตอร์ไม่ต้องการอะไรแบบหรูหราอะไรมากราคาแพงๆนะครับราคาประมาณ สองพัน กว่าบาทประมาณนั้นนะฮะนี่นะฮะรูปร่างหน้าตาของเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับน้ำหนักเบาดีนะในกล่องเขาจะมีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันมามีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ให้นะครับมีสาย power แล้วก็มีช่องเสียบอะไรอะ วี จี เอ ให้ด้วยโอ้โหนี่ ยุคเก่ามากมีรีโมทมาอันนี้ ผ้าขาตั้ง อันนี้อะไรเอาอันนี้อันนี้เป็นสายแบบโหรุ่นแบบ โบราณ โคตรโบราณเลยแบบเป็นช่องที่แบบต่อ เอ วี อ่ะสาย เอ วี ที่แบบเข้าทีวีจอแก้วสมัยก่อนนะครับแดงขาวเหลืองนะครับโหอันนี้โบราณมากนะครับตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะประกอบขาตัวนี้เข้าไปได้นะฮะหมุนขึ้นไปปั๊บ มันก็จะสามารถตั้งขึ้นมาเชิดขึ้นมาได้อีกนิดนึงนะครับโอเค เราไม่รอช้าสามารถที่จะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เนี่ยเราต้องใช้ตัวสายในการที่จะเสียบด้วยนะครับสายสัญญาณของโทรศัพท์เนี่ยก็คือสายชาร์จแบตของเรานะครับที่เขาแถมมาให้นะครับต้องใช้สายด้วยนะครับไม่รอช้านะฮะเรามาทดลองกันเลยดีกว่าโอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึงตัวนี้นะครับเขามีปุ่มอะไรมาให้บ้างมีปุ่มด้านหน้าตรงนี้นะครับมีปุ่มเปิดปิดมีปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลือกเมนูนะครับแล้วก็กด O ก็คือแบบเหมือนกับว่ากดยืนยันอะไรนะครับกด reverse กลับกดดูเมนูกดออกเมนูอะไรประมาณนี้ช่องด้านหลังนะครับจะมีช่องเสียบ เอช ดี หนึ่ง นะครับมี ยู เอส บี สองช่องนะฮะแล้วก็มี เอ วี ก็คือที่ใช้สายขาวเหลืองแดงอันนั้นนะครับแล้วก็มี เอ ยู เอ็กซ์ ต่อออกลำโพง วี จี เอ ต่อพวกจอรุ่นเก่านะฮะแล้วก็มีพวกไอ้นี่เป็นตัวช่องเสียบ power นะครับด้านหลังนะครับตัวนี้มีลำโพงในตัวด้วยนะฮะเรา มาทดลองเปิดกันเลยดีกว่าอ่าเดี๋ยวจะลองเสียบกับตัว MacBook เลยตัว MacBook ผมนะครับมันมีตัวที่เสียบตัวช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่นะครับเดี๋ยวเราจะลองเสียบดูนะว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่า ปั๊บนี่เราเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ เสร็จแล้วเราก็เอาสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับมาต่อเข้ากับตัว โปรเจคเตอร์ ปั๊บอ่าโอเค เปิดขึ้นมาแล้วนะฮะนี่มันจะมีแสงอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องให้เห็นด้านหลังนะ อ่าอ่าให้ดูด้านหลัง เห็นไหมครับ มองไม่ค่อยเห็นใช่ไหม เดี๋ยวผมปิดไฟให้ อ่า ปิดไฟ ปั๊บ โอเคนะฮะดีขึ้นไหมเออน่าจะดีขึ้นนะครับมองไม่เห็นเดี๋ยวปิดอีกอันนึงเลยนะครับเดี๋ยวปิดให้อีกอันนึงเลยมืดตึ๊บเลยแหละคราวนี้ถ้าปิดอะปั๊บอ่า โอ้โหมองไม่เห็นอะไรเลยนี่นะครับก็จะเป็นการรีวิวแบบมืดๆตัวอย่างนี้นะฮะตัวนี้นะครับเราสามารถปรับได้นะครับสมมุติว่ามันเบลอใช่ไหมเราก็ปรับหมุนโฟกัสด้านหน้าเลนส์นะครับให้มันโฟกัสเฮ้ยแต่ แอบว่ามันมันชัดมาก แล้วตัวนี้สามารถที่จะเลื่อนกระจกได้นะครับเห็นไหม เลือกไปเป็น เอช ดี นะครับแล้วกดตกลงเข้าไปมันก็จะเสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาในจอของตัวโน้ตบุ๊กเราแล้วนะครับนี่เห็นไหมฮะสามารถเล่น Facebook ผ่านตรงนี้ได้อ่าเรามาดูช่องรีวิวของกันดีกว่าปั๊บ เฮ้ย ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยแหละ
รถที่แบบ ราคาถูกมากอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทถึงเก้าร้อยกว่าบาทแล้วแต่ร้านนะครับราคาถูกมากผมเลยลองสั่งซื้อมารีวิวให้ดูกันนะครับว่ามันจะสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่านะ
เอ้ยเจ๋ง ให้ดูใหญ่เลยอะ เฮ้ย เฮ้ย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 โอเคเลยเดี๋ยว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 เปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อนตัวนี้นะครับความคมชัดเนี่ยผมว่าเฮ้ยสามารถใช้ดูหนังได้เลยอ่ะถ้าเกิดว่าเราเสียบตัวสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับตัวนี้นะครับออกกับตัวโน้ตบุ๊กของเรานะครับ ความคมชัดแบบถือว่าโอเคเลยนะครับแต่หลายๆคนจะมาบอกนะครับว่าเฮ้ยพี่บอยลองกับโทรศัพท์ให้ดูหน่อยใช้สายโทรศัพท์เสียบเพราะว่าถ้าเกิดว่าโปรเจคเตอร์ราคาไม่แพงเนี่ยพอเราเสียบเข้ากับตัวโทรศัพท์นะครับมันจะ delay แล้วเสียงตัวนี้เดี๋ยวลองฟังเสียงที
ตัวนี้นะครับผมสั่งมาจากเว็บ Banggood นะครับในเว็บ Banggood เนี่ยเขาก็จะมีของอะไรแบบแปลกใหม่ๆเยอะแยะมากมายใครที่ยังไม่เคยเข้าไปก็ลองเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเจ้านาฬิกาตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับนี่นะฮะ
อืม
touch screen touch screen ถือว่าโอ
อืม ตัวลำโพงนะครับออกฝั่งเดียวนะครับฝั่งนี้นะครับก็เสียงก็ไม่ใช่แบบสเตอริโออะไรก็คือเป็นเสียง mono ปกตินะครับแต่ความดังก็ถือว่าดังใช้ได้โอเคเลยเดี๋ยวเราจะมาลองเสียบกับเจ้าโทรศัพท์ดูนะครับผมใช้ iPhone สิบเอ็ด นะครับเดี๋ยวจะลองเสียบผ่าน iPhone สิบเอ็ด นี่แหละอันดับแรกนะครับถ้าเกิดว่าเราจะเชื่อมต่อตัวนี้นะครับผ่านมือถือนะครับเราต้องไป connect กับเขาที่ตัวสัญญาณ Wi-Fi ก่อนนะฮะมันจะเป็นตัวนี้เดี๋ยวผมปิดไฟให้ดูอีกรอบหนึ่งมันจะเป็น มันจะเป็นตัวนี้นะครับให้ดูนี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเชื่อมต่อผ่านตัวโทรศัพท์เนี่ยเราก็ต้องเข้าไปตามนี้เลยนะเข้าไปที่ตัว Wi-Fi ของตัวโปรเจคเตอร์นะครับอ่าแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็ป้อนรหัสผ่านรหัสผ่านของเขาเนี่ยคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ป้าบเขาให้ อ่ากดเข้าร่วมเสร็จเสียบสายแล้ว ปุ๊บ อ่าเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เข้าเชื่อมต่อแล้วนะครับเราจะลอง เปิดดู ผ่านนี่การสะท้อนหน้าจอนะครับ อ่ากดไปที่โปรเจคเตอร์ของเรานะครับที่เรา connect ไว้นะครับ ป๊าดมาไหมแออ้าว AirPlay ไม่สามารถเชื่อมต่อโปรเจคเตอร์ได้ ทำไมล่ะจ๊ะ นี่นะครับโปรเจคเตอร์เราก็เชื่อมต่อแล้วนะครับโปรเจคเตอร์ศูนย์ สอง อ่าหกเอ่อตามชื่อตามเขาเลยนะครับตรงนี้นะฮะปั๊บเชื่อมต่อแล้วเดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อใหม่อีกทีนะครับ ปิด Wi-Fi ก่อนอ่าอันนี้ อ่าโปรเจคเตอร์ ขึ้นมา อ่า Connect ครับ Connect แล้วครับ ปัง เสร็จแล้วก็เสียบสายครับ ใช้เป็น Original สายเคเบิล for iPhone อ่านี่ก็เป็นสาย iPhone นะฮะที่เราใช้นะครับ ปุ๊บ ผมลองเปลี่ยนสาย iPhone ก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมไปหาสาย iPhone มาเปลี่ยนก่อนนะครับแป๊บหนึ่งพี่ชาร์ปยืมสาย iPhone หน่อย เอามาปะ อันนี้สายแท้ใช่ไหมพี่ ครับนี่นะครับเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนสายดูนะครับผมไม่แน่ใจว่าสายเป็นที่สายหรือเปล่านะครับเราลองสองสายเลยนะครับไปยืมสายพี่ชาร์ปมานะครับสายแท้นะฮะ ปึ๊บเสียบแล้ว ได้ไหม ขึ้นไหม ทำไมมันดับไปอ่ะ เฮ้ย เหมือนจะมา มาไหมขั้วต่อแท่นวาง อะไรครับเดี๋ยวเรารอสักครู่นะฮะแป๊บนึงนะฮะผมเปิดโอเคเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะครับให้เขาเชื่อมต่อกันก่อนนะครับ แล้วมารอดูว่ามันจะสามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับเหมือนเดิมนะครับเราก็ทำตามระบบที่เขาบอกนะครับ เฮ้ย อ่ะโปรเจคเตอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเข้าร่วม ป้าบ มาดิ มาดิ มาอ่าโอเคเข้าร่วมแล้ว แต่ทำไมไฟมันดับไปอ่ะผมว่ามันน่าจะ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ไม่ได้นะครับ นี่เราลองกันแล้วนะ อืม ทำไมล่ะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ไม่ได้ครับ เออ โอเคเปิดไฟแป๊บนะฮะก็ ตัวนี้ พอเอามาเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ iPhone นะครับ และทั้งออฟฟิศนะ ไม่มีใครใช้อะไรเลย ไม่มีใครใช้อย่างอื่นเลยนะครับ นอกจาก iPhone นะครับ แต่เอ้ยเดี๋ยวลองเชื่อมกลับไปที่ตัว คอมพิวเตอร์ดูนะครับ สายพอเราทดลองเปลี่ยนแล้วนะครับ มันก็ ยังใช้ไม่ได้อยู่ดีนะครับอ่า ถ้าเกิดว่าเอากลับมาเป็นตัว คอมพิวเตอร์นะครับ สามารถใช้งานได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับ มัน มันใช้ไม่ได้อะ เออ หรือว่าใครเคยใช้รุ่นนี้บ้างครับ เพราะว่าพี่บอยทดลองแล้ว อันนี้เอากลับไปแล้วนะ เอากลับไปทดลองที่บ้านแล้วนะครับ ก็ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่จะซื้อรุ่นนี้ไป สำหรับต่อเข้าคอมอย่างเดียว ความคมชัดเสียงเสียงดังดี แต่ก็ไม่ได้แบบเซอร์ surround แบบว่าโอ้โหแบบเสียงแหลมเสียงอะไรนะครับ เป็นแบบเสียง mono ปกตินะครับ แต่ภาพเนี่ยในระยะในระยะ สอง เมตรเนี่ยถือว่า ก็ชัดดีคมชัดดีเลยนะครับ แต่ก็ต้องอยู่ที่ตัวพื้นหลังของเราด้วยว่าพื้นหลังของเรามันมันดีแค่ไหนนะครับ ก็เอามาฝากกันของแปลกๆนะครับ ใครที่อยากได้อะไรก็ลองไปสั่งเอาในเว็บ Banggood นะครับ มีของเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสั่งตัวนี้ไปเล่นกับโทรศัพท์ไม่ได้นะครับ ไม่ไม่ไม่ควรสั่งนะ <laughs> โอเคโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับบ๊ายบาย ติ้ว ใช้ไม่ได้เฉย